สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นชุดไฮบริดนะครับไฮบริดยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบไปด้วย ตอนนี้ scope จับอยู่นะครับ ก็ไฟออกมาที่ 50 เฮิรตซ์นะครับ รูปคลื่นก็สวยนะครับ ดูประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมต่อเข้าไปมีอะไรบ้าง ดูหน้าตู้ก่อนนะครับ หน้าตู้ก็จะมีอันนี้ไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับ จากแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่ใช้ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ขนาด 272 แอมป์นะครับ 24 โวลต์ แล้วก็ชุดปลั๊กนะครับ ต่อมาหน้าตู้แล้วนะครับ ปลั๊กชุดนี้นะครับ เอามาผ่านตัวปลั๊กรางตรงนี้นะครับ แล้วก็โหลดนะครับ มีโหลดก็จะเป็นตัวฮีเตอร์แท่งนะครับ เอามาต้มน้ำแบบนี้เลยนะครับ ปลั๊กไฟก็จะเป็นปลั๊กนี้นะครับ เดี๋ยวหลุด ส่วนปลั๊กไฟปลั๊กนี้ครับจะเป็นตัวหม้อแปลงนะครับ ที่ไปต่อออกมาเป็นจับกับออสซิลโลสโคปนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ครับมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ AC in นะครับ ผมก็ได้ต่อเรียบร้อยนะครับ ที่ปลั๊กตรงนี้นะครับ เป็นชุดปลั๊กไฟบ้านนะครับ ตอนนี้ตัว clamp meter ก็จะคล้องอยู่ที่สายแบตเตอรี่นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันกำลังชาร์จนะครับ มาดูชุดนี้ครับ ชุดนี้เนี่ยผมต่อแผงเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ชุดแผงก็จะเป็นชุดนี้นะครับ สายเข้ามาบวกลบเข้ามาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้ามาข้างในเนี่ยจะมาผ่าน DC Surge นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์นะครับ surge แล้วก็ไปต่อสาย ground ลงไปนะครับ ทีนี้ก็มาเข้าสู่ MPPT MPPT ก็กำลังชาร์จ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ประมาณ 400 วัตต์นะครับ ที่ 400 วัตต์นะครับ ออกจาก MPPT นะครับ ก็จะมาเข้าที่อินเวอร์เตอร์นะครับ สังเกตว่ามันจะผ่าน sink ตรงนี้นะครับ ผ่านอินเวอร์เตอร์แล้วก็ขึ้นไปเบรกเกอร์แล้วก็ไปลงที่แบตนะครับ อันนี้ในขณะที่เราชาร์จนะครับ ทีเนี้ยถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ย ในขณะที่เราใช้นะครับ สายตัวนี้แหละนะครับ จะดึงจากแบตเข้ามาหาตัวชุดอินเวอร์เตอร์ นี่คือไฮบริดนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยที่หน้าจอนะครับ จริงๆ หน้าจอไอ้ Power MR เนี่ยไม่ตรงเท่าไหร่ ตรงนี้อยู่ที่ 18 แอมป์นะครับ อยู่ที่ clamp meter อยู่ที่ประมาณ 15-16 แอมป์นะครับ มันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องดูตอนนี้ทำงานพอดีเลยนะครับ ชุดอินเวอร์เตอร์กำลังทำงานอยู่ ชุดนี้เป็นชุดขนาด 2,000 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ มีแกน inductor นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าจอ มีไฟสถานะ แล้วก็มีนี่เลย ATS นะครับ ATS ขนาด 100 แอมป์นะครับ สำรองไฟบ้านเข้ามาอยู่ ไฟบ้านวิ่งเข้ามานะครับ เข้าที่ ATS นะครับ แล้วก็ไฟหลักเนี่ยนะครับ ไฟหลักจากชุดอินเวอร์เตอร์ก็จะวิ่งเข้ามาผ่านชิโน timer ชิโน timer ทำหน้าที่หน่วงไฟไว้ให้มันถึง 220 ให้มันพร้อมใช้งานก่อนนะครับ ก่อนที่จะปล่อยเข้าไปให้กับชุด ATS นะครับแล้ว ATS ค่อยปล่อยออกมาที่หน้าตู้ โอ้นะครับมันจะแน่นหน่อยหนึ่งตรงนี้ ทีนี้มาดูการทำงานสักนิดหนึ่ง นะครับมาดูการทำงานสักนิดหนึ่งตอนนี้เนี่ยไฟอยู่สีเขียวนะครับอยู่ที่อินเวอร์เตอร์ นะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดชุดอินเวอร์เตอร์ดูนะครับ ปึ๊บมันก็จะสลับไปหาทางด้าน ไฟบ้านทันทีนะครับไฟบ้านคือไฟสีส้ม นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดโหลดดูมาดูรูปคลื่นของไฟบ้านบ้าง นี่คือรูปคลื่นของไฟบ้านเดี๋ยวผมจะเปิดอินเวอร์เตอร์ให้ดูสักนิดหนึ่ง ปึ๊บ สังเกตว่ารูปคลื่นเปลี่ยนไปนะครับรูปคลื่นดูสวยขึ้น นะครับดูสวยขึ้นเป็น pure sine นะครับ50 เฮิรตซ์ นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงซูมเข้าไปชัดๆนะครับอันนี้คือคลื่นไฟของไฟอินเวอร์เตอร์นะครับ50 เฮิรตซ์ นะครับคลื่นสวยๆเลยทีนี้ ผมจะปิดอินเวอร์เตอร์ ปึ๊บเห็นไหมครับรูปคลื่นก็จะ เปลี่ยนไปสักนิดน้อยนะครับอันนี้คือคลื่นไฟบ้าน นะครับทีนี้เราลองมาโหลดกันดู โดยเราจะใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ก่อนเปิดปิดเปิดปิดอยู่ นะครับเปิดเข้าไป อินเวอร์เตอร์ทำงาน ปึ๊บนะครับหน่วงเวลานิดนึงนะครับพอมันถึง220เนี่ยมันถึงจะติด นะครับทีนี้เรามาดูโหลดเดี๋ยวผมจะเสียบโหลดเลยนะครับโหลดก็จะเป็นชุดฮีเตอร์ชุดนี้แหละนะครับเสียบเข้าไป เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าการทำงานแบบไฮบริดมันทำงานยังไง เสียบเข้าไปแล้วนะครับมาดูที่โหลดตรงนี้ครับโหลดตรงนี้อยู่ที่ 1,500 วัตต์ นะครับ 1,500 วัตต์ดึงไปแล้วแล้วก็ดึงจากแบตเตอรี่เนี่ยจำนวน 48 แอมป์ 48 แอมป์แต่มันกินจริงๆครับ เห็นไหมครับกินอยู่ที่ 60 กว่าแอมป์เลยนะครับ64 แอมป์70 แอมป์ นะครับมีขึ้นไป 70 เมื่อกี้เนี่ย70 นะครับแล้วทำไมจากแบตเตอรี่มาแค่ 50 เพราะว่า นะครับ เพราะว่ามันมาจากแผงด้วย นะครับก็คือแผงเนี่ยผลิตได้ที่ 20 แอมป์เห็นไหมครับ ผลิตได้ที่ 20 แอมป์นะครับจริงๆมันไม่ถึง นะครับมันก็จะผลิตมาประมาณ 500 วัตต์ ดังนั้นตอนเนี้ยมันดึงจากแบตเตอรี่เนี่ยประมาณ 1,000 วัตต์อีก 500 วัตต์เอาจากไหนเอาจากแผงครับแผงก็คือสายเส้นนี้นะครับดึงเข้ามานะครับดูตอนนี้ทำงานแล้วครับร้อนละเริ่มเดือด นะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปอันนี้ครับเริ่มเดือดแล้วน้ำก็จะร้อน นะครับตัวนี้กินอยู่ 1,500 วัตต์รูปคลื่นในขณะที่โหลดนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ 50 เฮิรตซ์นะครับรูปคลื่นก็ยังสวยเหมือนเดิม นะครับ อันนี้คือลักษณะการทำงานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริด นะครับกินไป 1,500 1,600 วัตต์ 1,700 นะครับมีขึ้นมาบ้างเล็กน้อย แต่ตรงเนี้ยนะครับกิน 70 แอมป์มาดูที่กินจากแบตครับเห็นไหมครับ 50 แอมป์ นี่คือระบบการทำงานของไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับสมมุติว่าแผงเนี่ยมันสามารถผลิตได้เยอะนะครับผลิตสัก1,000 วัตต์เนี่ยมันก็จะดึงจากแบตเตอรี่แค่ 500 วัตต์ นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะไม่ดึงเลย แต่ถ้าสมมุติว่าโหลดเราใช้ไม่เยอะนะครับ โหลดเราใช้ไม่เยอะ ใช้แค่สักประมาณ 500 วัตต์ แล้วแผงเรานะครับ ผลิตได้ประมาณ 700 วัตต์นะครับ มันก็จะแบ่งลงมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ลักษณะการชาร์จมิเตอร์ก็จะติดลบเมื่อกี้ผมถอดแล้วนะครับ ผมถอด ตัวฮีเตอร์ไว้แล้ว นะครับ มันก็จะกลับลงไปชาร์จครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 15 แอมป์ นะครับ อันนี้คือลักษณะการทำงานของเจ้าตัวไฮบริดตัวนี้เลย นะครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่า แบตเตอรี่หมดนะครับ แบตเตอรี่หมด ผมจะปิดอินเวอร์เตอร์นะ มันก็จะตัดสลับไปที่ไฟบ้านอัตโนมัติทำงานแบบไม่ขาดตอนเลย นะครับ สลับคอมไม่ดับ ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่หมด มันก็จะตัดไปเลย ทีนี้ในช่วงเช้านะครับ ในช่วงเช้าหรือสายๆขึ้นมาเนี่ย แล้วตัวแผงนะครับ มันผลิตได้เยอะนะครับ แล้ว แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับ อย่างชุดนี้เนี่ยตั้งต่ำตัดตั้งทำงานต่ออยู่ที่ 25 โวลต์เนี่ยนะครับ พอแบตเตอรี่ถึง 25 โวลต์นะครับ มันก็จะกลับมาทำงานนะครับ พอกลับมาทำงานสมมุตินะครับ ปิดดีๆก่อน สมมุตินะครับ ผมจะเปิดอินเวอร์เตอร์ สมมุติว่าแบตเตอรี่กลับมาทำงาน ปึ๊บ หน่วงเวลาสักนิดนึงมันก็จะติดขึ้นมา มันก็จะกลับมาใช้งานอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องมากดปุ่มอะไรเลย นะครับ อันนี้คือลักษณะของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ เป็นไฮบริดออฟกริด นะครับ การแยกใช้งานนะครับ การโหลดใช้งานเราก็จะ ต่อปลั๊กพ่วงไปแยกใช้งานนะครับ เราจะไม่เอาไปขนานกับการไฟฟ้า นะครับ ของการไฟฟ้าเนี่ยจะมาแค่ตัวไฟที่เป็นไฟ backup เท่านั้น นะครับ อันนี้คือการทำงานของชุดอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ ชุดนี้แค่ 2,000 วัตต์ครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ที่272 แอมป์ นะครับ ก็ทำงานได้ทั้งคืน เปิดแอร์ได้ run แอร์ได้นะครับ หม้อหุงข้าวได้ นะครับ สว่านหินเจียได้ นะครับ อย่างอื่นๆนี่ไม่ต้องห่วงครับ พัดลมทีวีไฟเปิดได้สบายนะครับ รูปคลื่นของตัว อันนี้ก็เห็นไหมครับ เป็น pure sine เลย โอเคนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Inverter Off Grid Hybrid ตรงนี้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ 087 250 056 ครับ 19,000 บาทนะครับสำหรับชุดนี้ ขอบคุณมากครับ